พูดเลยนะคะ ไม่ชอบผู้ชายต่างจังหวัดภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยเขาจะมีความคิดที่แบบว่าต้องเลี้ยงดูพ่อแม่หรืออะไรแบบเนี้ยซึ่งเรามองว่าคือก็ก็เลี้ยงแหละแต่แต่ว่าหมายถึงตอนที่แกเจ็บป่วยก็พาไปหาหมอดูแลอะไรเงี้ยแต่ว่าให้ส่งเป็นเงินเดือนเออเราก็มีครอบครัวเรา
สวัสดีครับวันนี้จะมาพูดถึงประเด็นน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่ออกมาอัดคลิปแล้วก็กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งเธอเองก็ โดนทัวร์ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ผมอดที่จะเอามาพูดไม่ได้นะครับถึงประเด็นนี้เพราะว่า มันพาดพิงถึงผมโดยตรงครับ เพราะว่าเธอพูดถึงผู้ชายอีสานครับซึ่งมันจะ โดนผมเต็มๆเลยนะครับท่านประธานครับ <laughs> คืออย่างนี้ครับประเด็นก็คือเธอบอกว่า ผู้ชายอีสานเนี่ย มักจะชอบที่จะโอนเงินให้กับพ่อแม่เลี้ยงดูพ่อแม่เป็นประจำ ซึ่งมันทำให้เธอเนี่ยไม่เห็นด้วยที่จะทำแบบนั้น เพราะว่า พ่อแม่เนี่ย เขาควรที่จะมีเงินเกษียณกินไหม หรือไม่ก็เขาสามารถที่จะต้องรับผิดชอบตัวเองได้ไหมเพราะตัวเธอเองเนี่ย ก็ต้องมีครอบครัว ผมอยากจะบอกน้องผู้หญิงคนนี้สักนิดหนึ่งนะครับว่า ผมเองก็คือคนอีสานครับซึ่งดูจากเบ้าหน้าแล้วเนี่ย ก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่านี่แหละครับ คนอีสานตัวจริง <laughs> ก็อย่างนี้ครับ การที่เราโอนเงินให้กับพ่อแม่ในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับถึงจะมากจะน้อยต่างกันเนี่ยบางคนก็จะมีห้าร้อยพันหนึ่งบ้าง บางคนก็อาจจะมีเยอะหน่อยก็อาจจะเป็นหมื่น หลายหมื่นนะครับ อันนี้มันก็แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคน แต่ถามว่านี่มันคือหน้าที่ไหมหรือนี่มันคือความกตัญญูที่เขาจะต้องแสดงออก หรือเปล่า จริงๆแล้ว การที่เราโอนเงินให้กับพ่อแม่เลี้ยงดูพ่อแม่บ้างตามกำลังที่เรามีนะครับ มันเป็นแค่การต่อสายใยให้กันและกัน มันเป็นการที่จะต่อลมหายใจให้กับผู้เป็นพ่อแม่ ที่จะเราและพ่อแม่ได้ระลึกถึงกันในแต่ละเดือน ในแต่ละครั้งที่มีการโอนเงินให้กัน มันเหมือนกับว่า เป็นการ ต่อลมหายใจให้กับคนแก่คนหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ อย่าคิดถึงขั้นที่ว่า มันเป็นหน้าที่หรือเป็นความกตัญญูที่เราจะต้องทำในแต่ละเดือนเลยนะครับ มันเป็นแค่การต่อสายใยซึ่งกันและกันแล้วก็ต่อลมหายใจซึ่งกันและกัน ไม่มีพ่อแม่คนไหนหรอกครับที่อยากจะได้เงินจากลูก เชื่อผม พ่อแม่ คือผู้ให้ เงินที่เขาได้รับมาจากลูกในแต่ละเดือนในแต่ละครั้งที่เขาได้รับมานั้น มันคือพรที่ประเสริฐที่เขาจะให้เรากลับมา เขาไม่เคยคิดที่อยากจะได้เงินของเราเลยแม้แต่บาทเดียว พ่อแม่บางคนเนี่ยนะครับได้เงินจากลูกไปเนี่ย เขาไปเก็บ เขาไม่ใช้เลยด้วยซ้ำ เขาเก็บเพื่อที่จะกลับมาเป็นทุนให้กับลูกเขาอีกครั้งหนึ่ง อยากจะให้น้องเนี่ยเข้าใจใหม่นะครับว่าการที่เราเนี่ย โอนเงินให้พ่อแม่นั้นเนี่ย มันไม่เสียหายหรอกครับ อย่างน้อยๆเนี่ย มันก็คือการทำบุญให้กับ พระในบ้าน มันหาโอกาสที่ทำแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าหากคุณแก่ตัวไปเนี่ย ถ้าลูกหลานของคุณกลับมาทำอย่างนี้คุณจะรู้สึกอย่างไรนั้น มันเป็นเรื่องส่วนบุคคล ซึ่งไม่มีใครสามารถที่จะบอกแทนได้ ความสุข ความตื้นตันใจที่มันเกิดจาก ความกตัญญูของลูกๆนั้นเนี่ย มันหาที่เปรียบไม่ได้ เชื่อผม ขอให้น้องกลับไปคิดใหม่แล้วก็ไปทำความเข้าใจสมัยในเรื่องที่น้องพูดออกมานะครับ คลิปนี้ผมอาจจะพูดมากเกินไปแล้วนะครับจริงๆแล้วผมเองก็ไม่ได้โอนตังให้แม่มาหลายเดือนแล้วนะ เอ๊ะ ไม่ใช่สายใยเราขาดกันไปแล้วเหรอเนี่ย <laughs> ผมผมต้องรีบไปโอนตังให้แม่ก่อนนะครับเอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ <laughs>